สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมแปลมาจากช่อง Wisdom Nugget สำหรับชื่อต้นฉบับของคลิปก็คือ How to use the Seven Universal Law Correctly สำหรับชื่อคลิปถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ วิธีการใช้กฎแห่งจักรวาลทั้ง เจ็ด ข้อได้อย่างถูกต้อง เอาละครับ กฎที่ว่านั้นมีอะไรบ้าง เรามาฟังเนื้อหากันดีกว่า ชีวิตไม่ใช่ชุดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราแบบสุ่มๆ แต่คุณภาพของชีวิตและประสบการณ์ที่เราได้เผชิญนั้น กลับได้รับอิทธิพลอย่างมากมาจากการกระทำและความคิดของเราเอง แนวคิดนี้อาจเป็นสิ่งที่ท้าทายที่ยากจะยอมรับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่รู้สึกเหมือนว่าตัวเองนั้นโชคร้าย หรือโลกมักจะต่อต้านพวกเขาอยู่เสมอ แต่การทำความเข้าใจและสอดคล้องกับจักรวาล สามารถนำไปสู่ชีวิตที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น จักรวาลนั้นดำเนินไปตามกฎที่แน่นอน ก็เหมือนกับกฎแรงโน้มถ่วงที่ทำให้ทุกสิ่งยังคงติดอยู่บนพื้นของโลก ทว่าเหนือจากกฎทางกายภาพยังมีกฎแห่งจักรวาลเจ็ดข้อ เป็นหลักการที่ชี้นำเป็นระยะเวลามาหลายพันปีแล้ว หลักการเหล่านี้ได้รับการสำรวจและสั่งสอนในวัฒนธรรมโบราณต่างๆ ได้แก่ อียิปต์ กรีซ และอินเดีย สิ่งที่เป็นหัวใจในคำสอนเก่าแก่เหล่านี้ คือแนวความคิดที่ว่าทุกสิ่งในจักรวาลนั้นถูกสร้างขึ้นมาจากพลังงาน ทุกๆอย่างนั้นมีความถี่และการสั่นสะเทือนของตัวเอง และผ่านทางพลังงานเหล่านี้ ทุกสิ่งจึงดำรงอยู่ในความสอดคล้องกันทั้งหมด ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกในกฎจักรวาลเหล่านี้ สิ่งสำคัญคือต้องทำความเข้าใจว่ามันแบ่งออกเป็นสองประเภท นั่นก็คือกฎที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ และกฎที่เปลี่ยนแปลงได้ ความแตกต่างนี้เป็นพื้นฐานในการเรียนรู้วิธีการทำงานกับกฎเพื่อปรับปรุงชีวิตของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้น กฎสามข้อแรกนั้นไม่เปลี่ยนแปลง เป็นสัจจะนิรันดร์ที่ควบคุมจักรวาล กฎเหล่านี้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือหลีกเลี่ยงได้ แต่สามารถทำความเข้าใจและนำไปใช้เพื่อประโยชน์ของเรา กฎที่ไม่เปลี่ยนแปลงทำหน้าที่เป็นรากฐานของวิธีการที่จักรวาลดำเนินไป และโดยการปรับตัวเองให้สอดคล้องกับกฎเหล่านี้ เราก็สามารถอยู่ร่วมกับจักรวาลได้อย่างกลมกลืน และต่อไปกฎสี่ข้อที่เปลี่ยนแปลงได้ระบุว่ากฎเหล่านี้มีความยืดหยุ่นมากกว่า และสามารถแก้ไขหรือดัดแปลงได้ กฎเหล่านี้ได้มอบโอกาสในการมีส่วนร่วมในการสร้างความเป็นจริงของเราเอง โดยกฎที่เปลี่ยนแปลงได้เหล่านี้ จะทำให้เรามีพลังที่จะกำหนดชีวิตของเราได้ ในวิถีทางตามเจตนาและมีความดีงามมากขึ้น โดยสามารถก้าวข้ามเงื่อนไขพื้นฐาน และข้อจำกัดต่างๆที่เราอาจยอมรับไปว่ามันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ กฎจักรวาลทั้งเจ็ดข้อนี้เป็นสิ่งที่แน่นอน โดยไม่คำนึงว่าเราจะรู้จักหรือเข้าใจพวกมันหรือไม่ อย่างไรก็ตาม เป้าหมายของเราในฐานะที่เป็นสิ่งมีชีวิตแห่งจิตสำนึก คือการทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เกี่ยวกับกฎทั้งหลายเหล่านี้ ต่อไปนี้คือกฎแห่งจักรวาลทั้งเจ็ดข้อ กฎข้อที่หนึ่ง กฎแห่งจิตใจ The Law of Mentalism กฎข้อนี้คือข้อที่สำคัญที่สุดในบรรดากฎที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ โดยมันแนะนำให้เรารู้จักหลักการที่ลึกซึ้ง ที่ว่าจักรวาลนั้นถูกสร้างขึ้นโดยพระจิตอันศักดิ์สิทธิ์แห่งเจตนารมณ์ของพระผู้เป็นเจ้า กฎนี้ตอกย้ำแนวคิดที่ว่าแก่นแท้ของจักรวาลนั้นอย่างรากลึกอยู่ในพระจิตอันบริบูรณ์ของสรรพสิ่ง ซึ่งดำรงอยู่ในความเป็นนิรันดร์และมีจักรวาลจำนวนมหาศาลนับไม่ถ้วนอยู่ภายในนั้น โดยที่พวกเราแต่ละคนครอบครองจักรวาลอันไร้ขอบเขตอยู่ภายในตัวเอง เช่นนั้นแล้ว ศักยภาพทางจิตใจของเราจึงไร้ขอบเขต หลักการของกฎแห่งจิตใจนี้เผยให้เห็นว่าทุกสิ่งที่พระเจ้าได้สร้างสรรค์ขึ้นภายในขอบเขตของจิตใจ ที่เราเองอยู่ในฐานะผู้ร่วมสร้าง เราก็มีส่วนร่วมในการสร้างสิ่งต่างๆภายในจิตใจของตัวเองอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม ความคิดและเจตนารมณ์ของเราเป็นสิ่งที่กำหนดความเป็นจริง โดยสะท้อนมาจากกระบวนการสร้างสรรค์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วิธีการใช้กฎแห่งจิตใจ เพื่อที่จะใช้พลังของกฎแห่งจิตใจ จำเป็นที่คุณต้องตระหนักถึงพลังของการเปลี่ยนแปลงความคิดที่คุณมี โดยโลกความจริงของคุณนั้น คือภาพสะท้อนของสิ่งที่คุณคิด และสิ่งที่คุณเชื่อ ด้วยการโฟกัสไปที่ผลลัพธ์ที่คุณพึงปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความสุข มิตรภาพ การเงิน ความเจริญรุ่งเรือง การประสบความสำเร็จ หรือความทะเยอทะยานอื่นๆ นั่นคือ คุณได้ใช้พลังงานทางจิต โดยสอดคล้องไปยังเป้าหมายเหล่านี้ การเชี่ยวชาญในกฎแห่งจิตใจนี้ เกี่ยวข้องกับการใช้พลังความคิดของคุณอย่างตั้งใจและโดยเจตนา มันจำเป็นที่จะต้องใช้พลังความคิดของคุณไปยังแง่มุมที่เป็นบวก และความปรารถนาที่คุณต้องการให้ปรากฏขึ้นในชีวิต ด้วยการทำดังนี้ คุณจะไปดึงดูดประสบการณ์ และความเป็นจริงให้เข้ามาใกล้ชิดกับคุณมากขึ้น จักรวาลนั้นตามกฎแห่งจิตใจ ได้ตอบสนองต่อการสั่นสะเทือนทางจิตของคุณ โดยทำให้ความคิดได้กลายมาเป็นรูปธรรม ในแง่การปฏิบัติ มันหมายถึงการปลูกฝังความคิดของความอุดมสมบูรณ์ในเชิงบวก และความกระจ่างชัด เกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการที่จะบรรลุ หรือดึงดูดเข้ามาในชีวิตของตัวเอง มันเกี่ยวกับการจินตนาการถึงความปรารถนาที่สมหวังเรียบร้อยแล้ว ขณะที่รับรู้ความรู้สึกที่เชื่อมโยงกับสิ่งเหล่านั้น ด้วยความภาคเพียรของจิตใจที่จดจ่อนี้ คุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงวิสัยทัศน์ภายใน ให้กลายมาเป็นความจริงภายนอก อันแสดงให้เห็นถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของจิตใจ ที่คุณมีในการสร้างโลกของตัวเองได้ กฎข้อที่สอง กฎแห่งความสอดคล้อง The Law of Correspondence กฎที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ข้อที่สอง คือกฎแห่งความสอดคล้อง ซึ่งนำเสนอข้อมูลภูมิปัญญาอันลึกซึ้ง ที่เกี่ยวกับการเชื่อมโยงกันของจักรวาล กฎนี้ครอบคลุมแนวความคิดของความสัมพันธ์อันกลมกลืน ระหว่างอาณาจักรแห่งกายภาพ จิตใจและจิตวิญญาณเข้าด้วยกัน โดยที่หลักการนั้นได้ถูกสรุปไว้อย่างประณีต ด้วยประโยคที่มาจากคัมภีร์ไคบาเลียนที่กล่าวว่า เบื้องบนเป็นฉันใด เบื้องล่างก็เป็นฉันนั้น เบื้องล่างเป็นฉันใด เบื้องบนก็เป็นฉันนั้น ซึ่งหมายความว่าสภาวะภายนอกของคุณ เป็นผลซึ่งสะท้อนมาจากสภาวะภายในของคุณโดยตรง สถานการณ์ต่างๆภายนอกของคุณ ก็สะท้อนกับสภาวะของความคิดและจิตวิญญาณภายในของคุณ ดังนั้น หากคุณประสบกับความขัดแย้งภายใน หรือความวุ่นวายที่อยู่ภายใน ก็ย่อมมีแนวโน้มที่มักจะปรากฏออกมาเป็นสภาพแวดล้อมภายนอกของคุณ ในทางตรงข้าม หากโลกภายในของคุณมีความสมดุล สนุกสนานและสันติสุข โลกภายนอกของคุณก็จะสะท้อนซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้ออกมา วิธีการใช้กฎแห่งความสอดคล้อง ภูมิปัญญาของดอกเตอร์เวนไดเออร์ได้สะท้อนอย่างลึกซึ้งถึงแก่นแท้ของกฎนี้ โดยเขาได้แนะนำว่า จงเปลี่ยนมุมมองที่คุณใช้มองสิ่งต่างๆ แล้วสิ่งต่างๆที่คุณมองก็จะเปลี่ยนไป สิ่งนี้ชี้ให้เห็นว่าโดยการเปลี่ยนแปลงมุมมอง ปลูกฝังความสุขสงบ ความสุขและความเบิกบานภายใน คุณจะเปลี่ยนแปลงการรับรู้ของคุณที่มีต่อโลกรอบตัวได้เป็นอย่างมาก การบรรลุความสอดคล้องภายในนั้นมิได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ภายนอก แต่ที่จริงมันมีจุดตั้งต้นที่มาจากภายใน เพื่อที่จะใช้กฎแห่งความสอดคล้องได้อย่างมีประสิทธิภาพ จงโฟกัสไปที่การพัฒนาภายใน และพัฒนาความดีงามทางอารมณ์ โดยมุ่งมั่นด้วยการปรับสมดุลความพึงพอใจ และความสงบสุขในชีวิตภายในของคุณ สิ่งนี้ไม่ได้หมายถึงการแสวงหาการรับรองหรือการเติมเต็มจากภายนอก แต่เป็นการเสาะหาความเบิกบานและสันติสุขจากภายในตัวคุณ เมื่อคุณปรับโลกภายในของคุณให้สอดคล้องกับสภาวะเชิงบวกเหล่านี้ คุณจะเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในโลกภายนอก กฎเหล่านี้ได้สอนคุณให้เห็นถึงความสำคัญของการทำงานภายใน โดยจัดการกับความหวาดกลัว ความสงสัย และความคิดในเชิงลบ ด้วยการปลูกฝังสภาพแวดล้อมภายในที่เป็นบวก และความสงบสุข คุณจะสามารถส่งอิทธิพลต่อความเป็นจริงภายนอกของคุณได้ มันเกี่ยวกับการปรับความคิด อารมณ์และจิตวิญญาณของคุณ ให้สอดคล้องกับชีวิตในแบบที่คุณปรารถนา เมื่อคุณบรรลุความสอดคล้องภายใน โลกรอบตัวของคุณก็จะเปลี่ยนไปตามนั้น คุณสามารถเปิดประตูไปสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความงาม สันติสุขและการเติมเต็มได้ กฎข้อที่สาม กฎแห่งการสั่นสะเทือน The Law of Vibration หลักการพื้นฐานของกฎที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ข้อที่สาม คือความเข้าใจที่ว่า จักรวาลทั้งหมดอยู่ในสถานะของการสั่นสะเทือน ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวคุณ ทุกๆอนุภาค และทุกๆสิ่งมีชีวิตนั้น มีการเคลื่อนที่และสั่นสะเทือนตลอดเวลาในความถี่ที่แตกต่างกันไป แนวความคิดนี้ได้ให้คำแนะนำแก่คุณว่า โดยแก่นแท้แล้ว ทุกๆสิ่งล้วนคือพลังงาน กฎแห่งแรงดึงดูด ซึ่งเป็นแนวคิดที่หลายคนคุ้นเคย ก็มีรากฐานเป็นการสั่นสะเทือนที่เป็นแก่นแท้ของจักรวาล โดยมันทำงานบนหลักการที่พลังงานที่คล้ายกัน จะดึงดูดเข้าหากันและกัน ดังนั้น พลังงานที่คุณแผ่ออกมาผ่านทางความคิด การกระทำและการดำรงอยู่ของคุณ ได้ส่งอิทธิพลโดยตรงต่อสิ่งที่คุณดึงดูดเข้ามาในชีวิต หากคุณส่งสิ่งที่เป็นบวกออกไป คุณก็จะดึงดูดผลลัพธ์เชิงบวกเข้ามา หากคุณเอาแต่จมอยู่กับสิ่งที่เป็นลบ คุณก็จะดึงดูดผลลัพธ์เชิงลบเข้ามาเช่นเดียวกัน วิธีการใช้งานเรื่องของกฎแรงดึงดูดนั้น ได้รับความสนใจอย่างมาก แค่คุณลองไปค้นหาทางอินเทอร์เน็ต คุณจะพบคำแนะนำวิธีใช้ประโยชน์จากกฎนี้อย่างมากมายนับไม่ถ้วน อย่างไรก็ตาม มีข้อสังเกตจากอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ที่นำเสนอความเข้าใจที่ลึกซึ้งและกระชับมากๆ นั่นก็คือ ทุกๆอย่างล้วนเป็นพลังงาน การจับคู่ความถี่ของความเป็นจริงที่คุณต้องการ ก็ย่อมช่วยอะไรไม่ได้เลย นอกจากคุณจะได้รับความเป็นจริงนั้นปรากฏออกมา นี่ไม่ใช่หลักการทางปรัชญา แต่เป็นหลักฟิสิกส์ เพื่อที่จะใช้กฎเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มันสำคัญอย่างยิ่งที่คุณจะต้องปรับพลังงานของคุณให้สอดคล้องกับความเป็นจริงที่คุณปรารถนาที่จะให้มันปรากฏออกมา นี่หมายความว่า ความคิด ความรู้สึก และการกระทำจะต้องสอดคล้องไปกับผลลัพธ์ที่คุณต้องการ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณแสวงหาความสุข ความคิดและการกระทำของคุณควรมีความสุขอยู่ในนั้นด้วย หากคุณมุ่งหวังที่จะประสบความสำเร็จ ควรปลูกฝังทัศนคติและจรรยาบรรณในการทำงานที่สะท้อนถึงความสำเร็จ ในแง่การปฏิบัติ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการรักษาทัศนคติเชิงบวก ฝึกฝนการสำนึกรู้คุณ และการสร้างจินตภาพ ด้วยการเห็นเป้าหมายที่คุณต้องการได้บรรลุผลเรียบร้อยแล้ว มันเกี่ยวกับการสร้างการจับคู่ระหว่างการสั่นสะเทือน ในภาวะปัจจุบันของคุณ กับสิ่งที่คุณปรารถนา โดยการทำเช่นนั้น คุณได้ดึงดูดประสบการณ์ ผู้คน และโอกาสที่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณปรารถนา กุญแจสำคัญในการใช้กฎแห่งจักรวาลนี้ อยู่ในการตระหนักรู้และการใช้ชีวิตอย่างมีสติ ด้วยการตระหนักถึงพลังงานที่คุณปลดปล่อยออกมา และกำกับความคิดของคุณอย่างมีสติ และด้วยการกระทำที่มาจากแรงบันดาลใจของคุณ คุณสามารถดึงดูดชีวิตตามที่คุณจินตนาการได้ มันคือเครื่องเตือนใจอันทรงพลังที่ว่า คุณเป็นผู้ร่วมสร้างความเป็นจริงของตัวเอง ผ่านพลังงานที่คุณส่งออกไปสู่จักรวาล กฎข้อที่สี่ กฎแห่งการแบ่งขั้ว The Law of Polarity กฎข้อนี้เป็นข้อแรกในกฎที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ที่สอนเราเกี่ยวกับการเป็นคู่ตามธรรมชาติของทุกๆสิ่งในจักรวาล หลักการนี้ได้ถูกพูดไว้อย่างสวยงามในคัมภีร์ไคบาเรียนที่ว่า ทุกอย่างมีคู่ ทุกอย่างมีขั้ว ทุกอย่างมีสิ่งที่ตรงกันข้าม ไม่ว่าจะเหมือนหรือแตกต่างกัน ก็ล้วนเป็นสิ่งที่เหมือนกัน สิ่งที่ตรงกันข้าม มันคือสิ่งที่เหมือนกันทุกประการ แต่แตกต่างกันในระดับที่สุดโต่ง ทุกความเป็นจริงก็เป็นความจริงครึ่งเดียว ทุกความขัดแย้งกันทั้งหมดอาจมีการประนีประนอมเกิดขึ้นก็ได้ กฎข้อนี้เสนอว่า สิ่งที่ดูเหมือนจะตรงกันข้ามนั้น แท้จริงแล้วเป็นสองสิ่งสุดขั้วที่เป็นสิ่งเดียวกัน แนวคิดเช่นแสงสว่างและความมืด ความร้อนและความเย็น ความกลัวและความรัก แง่บวกและแง่ลบ ทั้งหมดอยู่ในความคิดที่ว่า พวกมันไม่ใช่สิ่งที่แบ่งแยกจากกัน แต่เป็นการแสดงออกที่มาจากพื้นฐานเดียวกัน ในระดับของแก่นแท้ที่เป็นรากฐาน วิธีการใช้กฎแห่งการแบ่งขั้ว ในชีวิตประจำวันของคุณ หลายๆคนคงมีประสบการณ์ของการเป็นคู่ ที่มักจะพบตัวเองสั่นไหวไปมาระหว่างสุดขั้ว การแกว่งจากขั้วหนึ่งไปยังอีกขั้วหนึ่ง อาจนำไปสู่ความไม่สงบ และความไม่สมดุลในการใช้ชีวิต อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือการตระหนักถึงความรู้สึกของการเป็นคู่นี้ ที่ส่วนใหญ่ดำรงอยู่ในอาณาจักรทางกายภาพและจิตใจ สำหรับอาณาจักรทางจิตวิญญาณ การแบ่งแยกดังกล่าวจะสลายกลายเป็นเอกภาพ ตามที่ทุกสิ่งมีการเชื่อมโยงถึงกัน และโดยพื้นฐานแล้วเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อที่จะจัดการและก้าวข้ามความท้าทายที่ถูกนำเสนอโดยกฎแห่งการแบ่งขั้ว คุณได้รับการสนับสนุนให้ยกระดับการสั่นสะเทือนของคุณ โดยกระบวนการนี้เรียกว่า ศิลปะของการแบ่งขั้ว ในคำสอนโบราณจากเฮอร์เมติก ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนโฟกัสของคุณไปสู่ความเป็นเอกภาพ และแก่นแท้ของพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เบื้องหลังการดำรงอยู่ทั้งหมด โดยมุ่งความสนใจไปยังพลังงานที่มีอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่ง ไม่ว่าคุณจะเรียกว่า พระเจ้า พระวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่ หรือชื่ออื่นใดก็ตาม และทุกความคิด ทุกการกระทำด้วยเจตนาเชิงบวก คุณสามารถเปลี่ยนแปลงประสบการณ์ของสิ่งที่เป็นไปในเชิงลบ ให้กลายเป็นบวกได้ จากความเกลียดชัง สู่ความรัก และจากความมืดมิดสู่แสงสว่าง การโอบรับกฎข้อนี้หมายถึงการแสวงหาความดีในทุกๆสถานการณ์แม้ในขณะที่สถานการณ์ดูเหมือนไม่เอื้ออำนวย ด้วยการทำเช่นนั้นคุณได้จัดเรียงตำแหน่งตัวเองโดยการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นของความรักสันติสุขและความเป็นเอกภาพนี่ไม่ได้หมายความว่าให้คุณเพิกเฉยต่อด้านลบของชีวิตแต่เป็นการเลือกที่จะจดจ่อไปอย่างแง่มุมในเชิงบวกเช่นนั้นแล้วจึงเป็นการเพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณและเคลื่อนไปสู่สภาวะแห่งความสมดุลและความสงบสุข กฎแห่งการแบ่งขั้วนี้เป็นสิ่งที่สอนคุณโดยการตระหนักรู้และเข้าใจความเป็นคู่ภายในและรอบๆตัวคุณจึงทำให้สามารถหาทางสายกลางที่นำคุณไปสู่ความสอดคล้องและการรู้แจ้งทางจิตวิญญาณ กฎข้อที่ห้า กฎแห่งจังหวะ The Law of Rhythm นี่คือกฎข้อที่สองในบรรดากฎที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้กฎนี้แนะนำให้เรารู้จักกับแนวคิดที่ว่าทุกสิ่งในจักรวาลดำเนินไปในรูปแบบของวัฏจักรกฎนี้ได้ถูกสรุปไว้อย่างงดงามในคัมภีร์ไคบาเรียนที่กล่าวว่า ทุกสิ่งเคลื่อนที่ออกสู่ภายนอกและกลับเข้าสู่ภายใน สรรพสิ่งล้วนมีกระแสของตัวเองไม่ว่าจะมีขึ้นและมีลงมีการแกว่งของลูกตุ้มที่ปรากฏอยู่ในทุกๆสิ่ง เมื่อวัดการแกว่งไปทางขวาจะเท่ากับการวัดการแกว่งไปทางซ้ายนี่คือการชดเชยตามจังหวะหลักการนี้สะท้อนให้เห็นถึงวัฏจักรและจังหวะตามธรรมชาติที่สามารถพบได้ทั่วทั้งจักรวาลตั้งแต่ช่วงเวลาของดวงจันทร์ไปจนถึงกระแสน้ำในมหาสมุทรและแม้กระทั่งในความผันผวนของชีวิตและความอุตสาหะส่วนตัวของเราว่าแต่เราจะสามารถใช้กฎแห่งจังหวะได้อย่างไร ก็ด้วยการตระหนักรู้และให้ความเคารพในกฎแห่งจังหวะที่มีความสำคัญในทุกด้านของชีวิตไม่ว่าจะเป็นการแสวงหาเป้าหมายทางสุขภาพการบริหารการเงินการถนอมความสัมพันธ์หรือการแสวงหาอื่นใดก็ตามสิ่งสำคัญคืออย่าปล่อยให้การถอยหลังหรือการแกว่งตามธรรมชาติเข้าไปส่งเสริมความกลัวหรือความท้อแท้ ทว่าสิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่าจังหวะแห่งการแกว่งนี้คือลักษณะพื้นฐานในการทำงานของจักรวาล ก็เหมือนกับการแกว่งลูกตุ้มที่เมื่อมีการแกว่งไปข้างหลังก็จะมีการแกว่งไปข้างหน้าอีกครั้งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อคุณเผชิญหน้ากับความท้าทายหรืออุปสรรคใดๆโปรดจงรักษาไว้ซึ่งทัศนคติในเชิงบวกและคงความภาคเพียรต่อไป ด้วยการทำเช่นนั้นคุณไม่เพียงผ่านสิ่งต่างๆไปด้วยความดีงามแต่ยังมีการตระเตรียมพื้นที่ให้แข็งแกร่งเพื่อเตรียมพร้อมในการแกว่งที่เป็นบวกมากยิ่งขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปคุณอาจสังเกตได้ว่าความท้าทายที่ครั้งหนึ่งเคยดูเหมือนจะผ่านไปไม่ได้ก็กลายเป็นความน่ากลัวที่น้อยลงไป ที่ความท้าทายนั้นดูลดน้อยถอยลงไปนั่นเพียงเพราะคุณแข็งแกร่งขึ้นมีความยืดหยุ่นมากขึ้นและปรับตัวให้เข้ากับจังหวะของชีวิต กฎแห่งจังหวะสอนเราให้โอบกอดกระแสแห่งชีวิตด้วยความเข้าใจว่าทุกช่วงจังหวะไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบล้วนเป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรที่ยิ่งใหญ่กว่าในการเติบโตและวิวัฒนาการ ด้วยการปรับตัวให้สอดคล้องกับกฎนี้เราได้เรียนรู้ที่จะเคลื่อนไหวไปตามกระแสของธรรมชาติโดยเราจะยอมรับความตกต่ำและขอบคุณความสูงส่งอย่างสง่างาม ด้วยการทำเช่นนั้นเราจะพบความสมดุลมากยิ่งขึ้นและความกลมกลืนในชีวิตของเราด้วย การรับรู้นี้ช่วยเราอย่างมั่นคงแน่วแน่และมองโลกในแง่ดีแม้ในช่วงเวลาที่เผชิญความยากลำบากด้วยการตระหนักว่าน้ำที่ลงทุกครั้งก็จะมีน้ำขึ้น หลังจากการล่มสลายก็จะมีการผงาดขึ้นมาทุกครั้ง กฎข้อที่หกกฎแห่งเหตุและผล กฎข้อนี้มักถูกสรุปไว้ในประโยคที่ว่า ทุกเหตุย่อมมีผลและทุกผลย่อมมีเหตุโดยเน้นย้ำหลักการพื้นฐานที่ควบคุมทั้งจักรวาล กฎนี้ยืนยันว่าทุกความคิดเจตนารมณ์และการกระทำที่เราส่งออกไป จะทำให้ได้รับผลลัพธ์ที่สอดคล้องกลับคืนมาไม่ว่าเราจะปรารถนาผลลัพธ์นั้นหรือไม่ก็ตาม มันเน้นย้ำถึงผลกระทบที่สำคัญมาจากความคิดและตอกย้ำถึงพลังที่อยู่ภายในซึ่งเป็นสิ่งที่ยึดถือตามความเป็นจริง กฎนี้ครอบคลุมทุกมิติของการดำรงอยู่ทั้งทางกายภาพจิตใจและจิตวิญญาณ อย่างไรก็ตามที่น่าสนใจก็คือในขอบเขตของจิตวิญญาณนั้นความสัมพันธ์ระหว่างเหตุและผลจะเกิดขึ้นอย่างทันทีทันใดไม่เหมือนอาณาจักรทางกายภาพรวมทั้งจิตใจที่รับรู้เวลาและพื้นที่ทำให้เกิดความล่าช้าระหว่างการกระทำกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนั่นหมายความว่าผลที่ตามมาจากความคิดและการกระทำของคุณอาจไม่ปรากฏทันทีในประสบการณ์ทางกายภาพและทางจิตใจของคุณทว่าในพื้นที่ทางฝ่ายวิญญาณผลกระทบเหล่านี้จะเกิดขึ้นอย่างทันที การใช้ประโยชน์จากกฎแห่งเหตุและผล สิ่งสำคัญคือการรับรู้ว่าทุกความคิดที่คุณเพลิดเพลินมีศักยภาพที่จะมากำหนดความเป็นจริงของคุณความเข้มข้นและระยะเวลาของการโฟกัสไปที่ความคิดหรือเป้าหมายใดๆโดยเฉพาะสามารถส่งผลต่อความเร็วในการทำให้สิ่งต่างๆปรากฏออกมาในชีวิตของคุณ ด้วยการมุ่งความสนใจไปที่แรงบันดาลใจ ด้วยเจตนาที่ชัดเจนและใส่ใจต่อความคิดเชิงลบที่เกิดขึ้นสิ่งนี้ทำให้คุณได้เพิ่มโอกาสในการบรรลุเป้าหมายของคุณได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น ด้วยการสร้างจินตภาพอย่างสร้างสรรค์คุณสามารถขยายพลังงานที่อยู่รอบตัวด้วยผลลัพธ์ที่คุณปรารถนา ทั้งการจินตนาการถึงเป้าหมายที่ประสบความสำเร็จแล้วในระนาบฝ่ายวิญญาณ สามารถเร่งการปรากฏทั้งทางร่างกายและจิตใจ หลักการนี้สามารถนำไปใช้ได้อย่างเท่าเทียมกับความคิดและอารมณ์เชิงลบ ซึ่งหมายความว่ายิ่งคุณจมอยู่กับอารมณ์เชิงลบมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีความเป็นไปได้ที่มันจะปรากฏขึ้นมาในความเป็นจริงของคุณ ในฐานะของคนที่สร้างสรรค์อย่างกระตือรือร้น คุณมีพลังในการเลือกที่จะโฟกัสไปที่สิ่งใด ด้วยการตัดสินใจอย่างมีสติ ที่จะจดจ่อไปที่แง่มุมที่เป็นแรงบันดาลใจเชิงบวก และละทิ้งการกระทำที่เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการไขว้เขว คุณได้ทำให้ตัวเองสอดคล้องกับผลลัพธ์ที่คุณต้องการที่จะบรรลุ ทางเลือกโดยเจตนานี้ ไม่เพียงทำให้คุณกำหนดอนาคตของคุณเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงอิทธิพลอันลึกซึ้งของกฎแห่งเหตุและผลต่อโครงสร้างในชีวิตของเรา ด้วยการทำความเข้าใจและประยุกต์ใช้กฎข้อนี้ คุณสามารถดำเนินชีวิตด้วยเจตนารมณ์ที่ยิ่งใหญ่ ด้วยการสร้างความเป็นจริงที่สะท้อนถึงแรงบันดาลใจสูงสุดของคุณ กฎข้อที่เจ็ด กฎข้อสุดท้าย กฎแห่งเพศ The Law of Gender กฎนี้ตอกย้ำหลักการพื้นฐานที่แทรกซึมไปทั่วทั้งจักรวาล ที่ว่าเพศนั้นมีอยู่ในทุกสิ่ง ทุกสิ่งนั้นมีหลักการของเพศชายและเพศหญิง ซึ่งปรากฏอยู่ในทุกพื้นที่ ความเข้าใจนี้นำมาจากคัมภีร์ไคบาเลียน ที่เผยให้เห็นการมีอยู่อย่างแพร่หลายของพลังเพศชายและเพศหญิง ในทุกแง่มุมของการสร้างสรรค์ จากความเป็นคู่ที่พบเห็นได้ในมนุษย์ พืช และสัตว์ ไปจนถึงขั้วของอิเล็กตรอนและขั้วแม่เหล็ก กฎนี้ตอกย้ำถึงความจำเป็นของพลังแห่งเพศชายและเพศหญิง สำหรับการสร้างและความสมดุลในจักรวาล คุณสมบัติความเป็นชายเช่น ความกล้าแสดงออก ตรรกะและสติปัญญา เสริมด้วยคุณสมบัติของความเป็นหญิง เช่น ความเมตตา ปัญญาญาณและการเอาใจใส่ ความไม่สมดุลระหว่างพลังงานเหล่านี้ สามารถนำไปสู่ความไม่ลงรอยกันและความไม่พอใจ ในขณะที่ความกลมกลืน ความสมดุล จะช่วยส่งเสริมสภาวะแห่งความสมบูรณ์และการเติมเต็ม วิธีการใช้กฎแห่งเพศเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ข้อที่หนึ่ง ยอมรับและโอบรับพลังงานทั้งสองในตัวคุณ ด้วยความเข้าใจว่าคุณได้ครอบครองคุณสมบัติที่ผสมผสานระหว่างชายและหญิงอย่างเป็นเอกลักษณ์ ด้วยการรับรู้และยอมรับแง่มุมเหล่านี้ของตัวเอง ถือเป็นก้าวแรกสู่การบรรลุความสมดุล ข้อที่สอง ปลูกฝังความสมดุล จงแสวงหาการพัฒนาและการแสดงออกทั้งสองแบบในชีวิต ยกตัวอย่างเช่น หากคุณพบว่าตัวเองต้องพึ่งพาตรรกะและสติปัญญาที่เป็นของเพศชายมากเกินไป ขอให้คุณได้พยายามปลูกฝังความเมตตาและปัญญาญาณอันเป็นคุณสมบัติของเพศหญิง เพื่อให้เกิดความสมดุล ข้อที่สาม ใช้พลังงานเหล่านี้อย่างมีจุดมุ่งหมาย จงใช้พลังของความเป็นชายของคุณ เพื่อยืนยันตัวเองเมื่อจำเป็น และพลังความเป็นหญิงในการทนุถนอมความสัมพันธ์ของคุณ แต่ละพลังงานจะทำหน้าที่ตามวัตถุประสงค์ และสามารถใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆของชีวิต เพื่อบรรลุเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจง ด้วยการโอบรับและปรับสมดุลระหว่างชายและหญิงภายในตัวคุณ เท่ากับคุณได้ปรับตัวเองให้สอดคล้องกับกฎแห่งเพศ ที่ส่งเสริมสภาวะของความกลมกลืนภายในและความสมบูรณ์ ความสมดุลนี้ช่วยคุณใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่และมีสติมากขึ้น เพื่อเพิ่มความสามารถของคุณในการสร้าง และสัมผัสชีวิตที่สะท้อนถึงศักยภาพที่แท้จริง เอาละครับ เนื้อหาในคลิปก็จบลงแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ติดตามมาจนจบ ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆทุกๆวันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ สวัสดีครับ